สี่ ห้า หกตัว ลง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  ครับทักทายสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกทุกท่านที่ติดตามรับชม มาพบมาพอกันเช่นเคยพี่น้อง ในช่องบ่าวยา ผู้ไทบ้านนาคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ออกมายามเบ็ดวันนี้ก็ได้ เชื่อเบ็ดเมื่อวานนี้ เชื่อเบ็ดแล้วก็เชื่อมอง ไป เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำเดียวว่ามันสีมานอยู่บ่ นี่ น้ำไหลลงๆอยู่น้ำนะ ข้างหน้านี่บอกให้เว้าเหลืองขาดนี่ ป้องเดียวนี่ โอ้ขึ้นไปทางนั้นให้กระเต็ก ขึ้นไปทางนั้น ขาดบ่เลยสี่ห้าป้องนะพี่น้องนะ นี่เบ็ดก็เชื่อตามตามพายละ มิดจิลีอยู่แต่ละลางก็ได้ มิดจิลีพี่น้องเอ้ย นี่หลังนี่ถือเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้มันพันเป็นกักพักนี่ นี่เอาจัดไปปลาคอตัวหนึงบัดนี้ อืม ถือแล้วทุกคนถือแล้ว โอ้ ปลาคอตัวนี้ นี่ปลาคอถือแล้วพี่น้อง จัดไปจัดไปสองตัวแล้วพี่น้อง ตัวที่สองแล้ว นี่ ปลาตัว ใส่เวทจนย่องหมด มันพันนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดก่อน นี่ได้สองตัวแล้วพี่น้องเอ้ยเจอคู่นี้ นี่สองตัวละ ปลาโคทั้งหมดได้ โอ้จัดไปจัดไปพี่น้อง ปลาตัวนี่ ปลาดุกตัวใหญ่พี่น้องเอ้ยมาแล้วมาแล้วคัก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  อีพออีแม่ปลาดุกโอ้โหคักเลยพี่น้อง ปลาดุกธรรมชาติ อยู่ อันตรายได้ตัวนี้นะ บ่ระวังนี่ก็ โดน โดนเงี้ยงมันเข้านี่ถือว่า อันตรายแห้งปลานี่ ขัดปลาคอนี่สบายขัดปลาดุกนี่โอ้ระวังเลยบ่ระวังนี่เจ็บแต่แท้ใด อืมหักเงี้ยงมันออกก่อนพี่น้องเอ้ย ในตัวใหญ่แล้ว มาแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เออตัวใหญ่เริ่มเลยนี่ ปลาดุกปลาดุก บ่ปลดได้ปะข้าเบ็ดเลย ยันมันไปพี่น้องเอ้ยตัวใหญ่ ไป เดี๋ยวเราไปเบิ่งหลังต่อไปนะพี่น้องนะ ยามเราไปเรื่อยๆ เสื้อเบ็ดประมาณ เศร้าไปหลังนี่ละ หลังนี้นี่ สมอยหลังนี้ก็บ่ถือ ใส่เบ็ดติ่งนะพี่น้องตัวนี้ได้ สมอยติงก็ติงบ่ถือพี่สัง โอ้ดอกนี้น้ำโตนนะพี่น้องนะ เมื่อกี้นี่เขาเจ้าปานตอนนี้ ปานแล้วมันขาดนะพี่น้อง เป็นหลุมบักใหญ่เลย ขาดเลย เดี๋ยวซูมเข้ามาเบิ่ง เบิ่งน้ำโตนนะ อ่าทางเทิงจะเป็นป่าเข้านะพี่น้อง โอ้ โอ้ น้ำโตนคักคาโลน้ำโตนนี่ เธอเธอเทินเทินเลย อ่ะมาเบิ่งทางหลุมบาดนี่น้ำไหลลงมาพี่เป็น เพราะว่าทางหลุมมันเป็นชายห้วยนะพี่น้อง มันก็ไหลลงมา เชื่อเบ็ด ตามนี่ก็นี่หลังนึงอยู่นี่ก็ รู้สึกว่าเบ็ดถือได้พี่น้อง ฮะ โอ้โนนโนนโนนอยู่ เอาเอา อืม ปลาอย่างน้อ เบิ่งคือปลาขาวนะ นี่จับไปจับไปปลาปะพี่น้อง เชื่อแต่ปลาเข้าตัวนี้บานี้ นี่ถืออยู่ได้ ถืออยู่ทุกคนนี่ ปลาข้อน้อย วันนี้ยังเหลือแต่แค่ ปลาปลาเข้าไว้แล้วพี่น้องเอ้ย นี่ ชื่อชักชื่อน้ำมันนี่ละ อืมหลังนี้ก็ลืดหลังนี้ สามอย มิดจิลี อืม หลังนี้ก็ปลาเข้าอีกหลังนี้ก็ได้ อันนี้ก็มิดจิลีบ่ มิดจิลีอีกหลังนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ยว้ายบ่มันปานใดปลาเข้านี่ อืมถือได้หลังนี้พี่น้องเอ้ย นี่แน่ นี่ได้สองตัวละอยู่ปลาเขานี่ ตัวนี้ปลาเชื่อมตัวนี้ ปลาแค่ลุ้น ปลาเบ็ดก็ได้ชำนี้พี่น้องเอ้ย บ่ได้หลายได้ ได้ปลาดุกใหญ่ตัวหนึ่ง ไก่นั่นกับปลาน้อยกระปดกระเป็ด ห้าหกตัวนะ วันนี้สิได้ยามมองละ ยามมองแล้วแล้วก็สิได้ มือบัดนะ ขั้นตอนสุดท้ายละบัดนี้นะยามมองวันนี้พี่น้อง มองก็จะสิถือหรือบ่ได้มื้อนี้เชื่อเชื่อบนเก่าเลยเลย สามมื้อแล้วเชื่อมองบนเก่านี่นะ ฮะ เดี๋ยวเบิ่งน้ำเดียวพี่น้องว่ามันสีมานอยู่บ่ เชื่อไม้เก่าเลยเลยนะ ไม้เก้าไม้เก้าพี่น้อง ไม้เก้าไม้เก้าไม้เก้ากับมันเก้าพี่น้องเอ้ยนี่ปลาดุกแต้มที่สองมาแล้วนี่มองกะถือว่ายามแล้วนะพี่น้องนะนี่กะบ่มานกะถือว่าพอได้เด้ปลาดุกสามโตนะพี่น้องถือปลาดุกสามโตแล้วก็ปลาปลานี่จักปลาอันนั้นปลาหน้ามองมันหรือปลานี่ได้อันนี้มีหูเนื้อเอิญนะนี่ตัวหนึ่งนี่ปลาดุกสามตัวนะก็ถือว่าโอเคอยู่สำนี้ก็พอได้ป่นอยู่แล้วนี่นี่ปลาดุกเอาตัวนี้ถือว่าปลาถือมองนะพี่น้องได้สี่ตัวนี่นี่ปลาถือเบ็ดตัวนี้นะสองสามสี่ห้าหกตัวตัวที่เจ็ดนะพี่น้องนี่ตัวบักใหญ่นี่อันนี้คือปลาถือเบ็ดนะตัวนี้นะขังไว้ได้ตัวนี้นะปลาดุกใหญ่ตีงแห้งขนาดนี้นะพี่น้องมืดตื้อๆสิเฮ็ดกินตัวนี้นะพี่น้องแกงปลาจุนี้ละตัวปลาดุกใหญ่ตัวนั้นขังไว้ก่อนน้องหมดเลยขอสิเอ้ยขอสิได้ขอสิเอ้ย
Đó, tôi thì chuột đi.
เดี๋ยวเบิ่งดูกะมันก็นั้นเติบเกเติบละไก่กับกระตาไข่เริ่มจากอัน
ใครอยู่ใครอยู่หันก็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 สอง
เอาลูกไปชู
ไปลงปล่อยเป็ดนั่นไปแม่เขาเอาเผือแล้วเรายังไม่เคยจะเป็นนี้
เจ็ดสามถอนสี่ถอนนะพี่น้องตัวหนึ่งปลาดุกนี่ เอาหั่นแล้วก็สิประมาณนี้นะพี่น้องนะนี่ เอาวันนี้มาค้างหม้อบัดนี้ หมักเผ็ด เกลือ นี่ปลาเฮากะ
เอาอยู่ของจะเป็นน้ำจะเป็นน้ำเพี้ยที่เยอะมือปาก
เอาลงเลยบาดนี้ ลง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  เอาแป้งนัวลงไปบาดนี้
เป็นลงจะมดแล้วเนาะ
ตามด้วยผักบาดนี้นะ นี่เอาปลาเฮาก็ถือว่าสุกแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้สิได้ปรุงละบัดนี้ อืมนี่แกงปลาพดลบๆอยู่
เนื้อมันไม่ได้ละลาย เอ็ดเลยนะ อย่าได้เป็นน้ำ
อ่ะนี่
ที่
วันนี้มาตำโทนะพี่น้องนะแกงสุกแล้วก็ตำโทบัดนี้ มะคือคนเอาลงไป
จุดนี้จุดนี้
แป้งนัว
จะกินยังไง
อ่ะ วันนี้เอาโทลงไปนะพี่น้อง
ลูกเป็นคนนี้เล่น ให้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 
ผัก ขะแยะเอาลงไป โอ้ ตัวปางๆเลย จุดท้ายท้ายชุด ปลาเดะ
น้องไอ้ผู้ดังก็ต้องทำเสียงได้ด้วย
นี่ปลาเดะลงไปนะบัดนี้นะ เกลือนี่บ่ใช่ปลาเดะเค็ม
เอ็เลย
เอาประมาณบ่งบ่งไปน้อยๆ
เออ ให้อิ่มแล้วก็กินนมให้อิ่มแล้ว เราไปหาพอลี่แล้ว
ตำโทก็ถือว่าโอเคนะ
ไม่ไปหาพอลี่แล้วโอ้อันเก่าอ่ะ
นี่
ที่เราเลยยัง เลี้ยวมันเกี่ยวมาหมด แล้วก็แล้วเนาะที่เราเลยเราเลยยังคือเก่าอยู่
ตอดปลาคอ ตอนปลาดุกทุกคนนี่
น้องหายอะไรอะไรอะไร โอ้เดี๋ยวปกอยอะไรเนี่ย เอ็นอะไร เฮ้ย
ของกินก็ถือว่าพร้อมพี่น้องพี่น้องเอ้ยนี่
เฮ้ยเป๊ะเฮ้ย
ตำมะโทกับแกงป่าได้มื้อนี้ได้
มาดู มาดูเป๊ะเฮ้ย
นี่ กินกินเท่าละคนนะพี่น้อง นี่เบาผู้ไทยน้อยเฮายังบ่ทันรับ ก็เลย ค่อยสิกินก่อนนะ
ตะมุตะมิ
มาพ่อแม่พี่น้องมา
คนตะมุตะมิ คนตะมุตะมิได้นี่นะ
กิน แกงป่าพี่น้องเอ้ย
ตะมุตะมินี่ได้นี่นะ
กับตำมะโถ มาแซ่บๆน้ำเดียว
ลงทบลงได้นี่นะไหม ลงทุตรงตะมุตะมิได้นี่นะ เฮ้ยเฮ็ดกล่องเลยว่ะ อย่าบอกอย่าบอก ยิ้ม ยิ้มบอก
อืม อาหารการกินก็ลักๆกับปลานี่แหละเดี๋ยวนี้ เพราะว่าหาในอื่นมันไม่ค่อยได้นะทุกปลานี่แหละได้นะ อืม มันมารับมันนอนเลย อืม อ่าอากอยอากอย
ตุ๊ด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 หามันไปเลย หามันไปเลยไปเลย
อืม เยอะจางเว้ย
เลย ไอ้ไรนะ โอ้ยก้อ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 ยหายแล้วก้อยก้อยเห็นไหนเด้เด้
อืม
เห็นไหนเห็นไหน
อืม เฮ้ย อืม มันโกย
เดี๋ยวนอนนะบ่าวนะ เดี๋ยวนอนบนนี้นอนนอนเนี่ย
มันจะรับแล้วนะ
กินนมไอ้รถ นอนนอนนอนโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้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 ย แม่บอกอ้น
อืม โอ้ตำมะโถพี่น้องเอ้ย โอ้ตำมะโถนี่ ชูน้ำเข้าไป ปลาดุกอันนี้นะ
ขาอันตะเล่นนี่ก็เฮ้ยนะ ขาตะเล่นแต่นั้น เงินยิ้มเลยเนี่ยมืดบ่ปีนี้
อืม แต่ว่า ตำมะโถกินกับปิ้งปลากระคักเลยพี่น้องเอ้ย แต่ว่า มื้อนี้บ่ปิ้งมื้อนี้เลอะแกงเพราะว่า มันได้ชูดน้ำนะ ปิ้งเนี่ยไม่ได้ชูดน้ำแต่ก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันมีได้ชูดน้ำ
หยุดลงหยุดลงเช็ดมือ
เอออัน สาวรัตนาเพิ่นกินข้าวแล้วก็ค่อยเสียมาเอาหมอนี่ หมอนี่น้อยนี่นะนี่ มันมีนอนนะพี่น้อง อืม หมอน้อยๆนี่นะ อืม น้อง